ค่ะ เป็นมานานนะคะ แต่ว่าทานไปแล้ว สอง เม็ดเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะคะ อาการผ้ามัวหายไป น้ำตาหยุดไหล
น้ำตาหยุดไหลกาอาการแสบตานี่หมดไป
อ๋อ
แสบตา ตามัว แล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
ก็ตาพล่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเลยอ่ะ ตามันจะสู้แดดไม่ได้เลย แล้วก็แฉะแสบคัน คันยี่จนตานี่เขียวหมดเลย
ก็จะแสบนิดหนึ่งครับ ทีนี้จะเป็นตาแดงๆครับ
เป็นต้อเนื้อเนาะ
ครับ
ค่ะ
บางคนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไร
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหม เราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหม เราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์ชื่อท่านอาจารย์อะไรคะ
ผมชื่อพรชัยหะโทนะครับ เป็นครูอยู่โรงเรียนยางคำวิทยาจังหวัดร้อยเอ็ด
นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ ห้าสิบเก้า ปี
อายุ ห้าสิบเก้า ปี อ๋อค่ะ มีปัญหาสายตายังไงคะก่อนที่จะทานนะคะ
สำหรับเรื่องสายตา เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมจะใช้มอเตอร์ไซค์ประจำ
ค่ะ
มาโรงเรียน
อือฮึ
มาโรงเรียนนี่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าเวลาขี่รถมาเนี่ยรู้สึกแสบตา
จ้ะ
ครับมันต้านลมมาตลอด
อืมค่ะ
แต่ทีนี้ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยา
ดีคอนแทค
ดีคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตา
อ๋อ
ความแสบในไอ้ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อื
ความผ้ามัวของสายตานี่ก็
ค่ะ ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
อ๋อค่ะค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เรื่องไอ้
สายตา
สายตานี่ก็เป็นมานานนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ก็ขับรถมานานอยู่อยู่โรงเรียนก็ต้อง
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่านี่เรามาลองลองกินดูมันจะสัมผัสได้ในตัวเอง
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอเลยไม่ต้องไป
เนี่ย จริงนะคะค่ะ เป็นมานานนะคะ แต่ว่าทานไปแล้ว สอง เม็ดเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะคะ อาการผ้ามัวหายไป น้ำตาหยุดไหล
น้ำตาหยุดไหล
อ๋อ
กาอาการแสบตานี่หมดไป
อ๋อค่ะค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
สวัสดีค่ะใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา ตามัว แล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะไม่ได้ดูทีวีก็ไม่ชัด
ค่ะ อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเอ่อไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใส่แว่นดู ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยเลยก็เลยสั่ง
อืม อืม
ดีคอนแทค
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อือฮึ อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ
อ่า ประมาณ หกเจ็ดวันเอง
ค่ะไม่ทราบว่าคุณตาก่อนที่จะทาน ดีคอนแทคค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับ ตอนนี้
อืมค่ะก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืมค่ะก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพล่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ ๆ ๆ มีน้ำตาออกบ่อย เช็ดอยู่เรื่อยอะ
แล้วหลังทานล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังทานมา
ทานก็ดี พอทานไปแล้วมันก็ใสขึ้นน่ะ ตามันก็ใสขึ้น มองเห็นชัด
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสาม วันนี้แหละ
ก็ตอนแรกเลยอ่ะตามันจะสู้แดดไม่ได้เลย แล้วก็แฉะแสบคัน คันนี่ยี่จนตานี่เขียวหมดเลย ก็เลยลองสั่งกิน ลูกสาวบอกว่ามันจะได้เหรอ บอกไม่รู้เห็นคนอื่นเขากินดู ก็เลยบอกลองลองดู
แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วหลังจากทานแล้วก็เลยเออ ชุดแรกก็โอเค ข้างเนี้ยหายดีเลยอ่ะข้างเนี้ย
คือตาแจ่มแจ๋วเลยใช่ไหมคะ
แจ่มใช่ค่ะบอกดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ
บอกข้างนี้แจ่มแล้วตอนนี้นะดูเฟซไม่ต้องใส่แว่นตา แต่ถ้าถึงจะเป็นก็ไม่ต้องใส่แว่นตาอ่านได้แล้วหนังสือ
อือฮึ อ๋อโอเค
ก็เลยว่าเออมั่นใจ
ค่ะก่อนทานพี่ประดิษฐ์มีอาการทางดวงตาเป็นไงคะ
ก็จะแสบนิดหนึ่งครับ
อือฮึ
ทีนี้จะเป็นตาแดงๆครับเนี่ย
อือฮึเป็นต้อเนื้อเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานตัว ดีคอนแทคค่ะไปประมาณกี่กล่องคะที่ประดิษฐ์รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ
แค่กล่องเดียวเองครับ
กล่องเดียวกล่องเดียวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียังไงคะ
ก็ไอ้ไอ้ตาที่มันแดงๆมันก็จะหายเนี่ยครับไอ้ต้อยุบลงนิดนึง
อืม อ๋อต้อยุบนะคะต้อเนื้อยุบลงนะคะการแสบเคืองหายไปเนาะทานหนึ่งกล่องคุณพี่ประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ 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 อ๋อมันดีมากเลยครับไอ้ตัวเนี้ยครับกินแล้วตาไอ้ตัวต้อยุบทันตาเห็นเลยครับ
อ่าค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริง
ตานี่ไม่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
ค่ะขับรถอย่างนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแว่นแว่น
สบาย
ไม่ต้องพึ่งแว่นตาแล้วค่ะ
สายตา
บางคนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็น
เรา
ค่ะ
ตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้นะ
ใช่ค่ะคุณพี่พูดถูกมาก
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย ดีคอนแทค